ฝันเห็นวัวควายเดินเข้ามาเพ่นพ่านอยู่ในเขตบ้าน หรือเห็นวัวควายฝูงใหญ่กลางทุ่งนา ทายว่าจะได้รับข่าวร้ายจากญาติมิตรที่อยู่ห่างไกล ถ้าฝันว่าได้ฆ่าวัวควายจะได้รับความร้อนใจ เพราะเสียของรักหรือญาติมิตรผู้ใหญ่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ